การบริหารงานตรวจสอบภายใน Internal Auditing สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมีสาระดีๆมาฝากในเรื่องการบริหารงานตรวจสอบภายใน การบริหารงานตรวจสอบภายในนะคะ เป็นวิธีการสมัยใหม่ที่ผู้บริหารระดับสูงเลือกใช้นำมาปฏิบัติกันเป็นอย่างมาก เพราะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้บริหารมีการกำหนดเกี่ยวกับวัตถุประสงค์อำนาจหน้าที่ในเอกสารที่เรียกว่ากฎบัตรการตรวจสอบภายใน กฎบัตรการตรวจสอบภายใน จะหมายถึงเอกสารที่จัดทำขึ้นอย่างเป็นทางการ และใช้เป็นกรอบอ้างอิงในการปฏิบัติงานตรวจสอบภายใน การจัดทำกฎบัตรการตรวจสอบภายใน เป็นหน้าที่ของผู้บริหารงานตรวจสอบภายใน โดยได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการบริษัท คณะกรรมการการตรวจสอบ และผู้บริหารระดับสูง หรือเรียกว่า CEO ประโยชน์ในการจัดทำกฎบัตรการตรวจสอบภายในนะคะ ก็เพื่อการประสานงานให้ทุกหน่วยเกิดความเข้าใจตรงกัน แสดงนโยบายและยืนยันเจตนารมณ์ของผู้บริหารระดับสูง เกี่ยวกับวัตถุประสงค์อำนาจหน้าที่ และความรับผิดชอบของหน่วยงานตรวจสอบภายในองค์กร หน้าที่และความรับผิดชอบของตำแหน่งงานตรวจสอบภายใน หน้าที่ของผู้บริหาร เป็นผู้ประสานงานกับคณะกรรมการองค์การ คณะกรรมการการตรวจสอบ และผู้บริหารระดับสูง รับผิดชอบการจัดทำและทบทวนกฎบัตรการตรวจสอบภายใน ปรับปรุงพัฒนากิจกรรมการตรวจสอบภายใน รับผิดชอบการบริหารงานตรวจสอบ พิจารณาอนุมัติแนวการตรวจสอบที่ผู้จัดการฝ่ายตรวจสอบแต่ละฝ่ายเสนอ พิจารณานโยบาย และสอบทานการจัดทำแผนการตรวจประจำปี จัดทำหรือสอบทานการจัดทำงบประมาณประจำปี สอบทานรายงานผลการตรวจสอบก่อนนำเสนอคณะกรรมการองค์การ และคณะกรรมการการตรวจสอบ หน้าที่ของผู้จัดการ ปฏิบัติงานตรวจสอบทั้งทางด้านการเงิน การบัญชี การปฏิบัติงาน การดำเนินงาน การสืบสวน ได้ตามมาตรฐาน จัดทำแผนการตรวจสอบประจำปี จัดทำหรือสอบทานแนวการสำรวจข้อมูล จัดทำรายงานและควบคุมความคืบหน้าในการปฏิบัติงาน สอบทานความเพียงพอของหลักฐานที่อ้างอิงในรายงาน จัดทำหรือสอบทานร่างรายงานการตรวจสอบ สอบทานคุณภาพของงานฝ่ายตรวจสอบอื่น หน้าที่ของพนักงานตรวจสอบอาวุโส จะเป็นผู้ปฏิบัติงานตรวจสอบบางส่วนได้โดยไม่ต้องมีการกำกับดูแล จัดทำโปรแกรมงานตรวจสอบ จัดทำกระดาษทำการ สรุปประเด็นข้อตรวจพบ วิเคราะห์ข้อมูล ประเมินความเพียงพอและเหมาะสมของหลักฐานที่ได้จากการตรวจสอบ สอบทานกระดาษทำการที่พนักงานตรวจสอบจัดทำขึ้น ปฏิบัติงานในการเก็บรวบรวมข้อมูลร่วมกับพนักงานตรวจสอบ ร่างรายงานผลการตรวจสอบในส่วนที่ได้รับมอบหมาย ประสานงานและติดต่อกับหน่วยรับตรวจได้เป็นอย่างดี ต่อมาเป็นหน้าที่ของพนักงานตรวจสอบภายในนะคะ จะเป็นผู้จัดทำกระดาษทำการเพื่อรวบรวมข้อมูลที่ได้จากการตรวจสอบ ปฏิบัติงานตรวจสอบโดยใช้วิธีการตรวจสอบต่างๆ เช่น การสอบถาม การสัมภาษณ์ การสังเกตการณ์ จัดทำหรือช่วยจัดทำแนวการตรวจสอบ เสนอหรือช่วยเสนอวิธีแก้ไขในสิ่งที่ตรวจพบ สอบทานงานที่ปฏิบัติงานโดยพนักงานตรวจสอบอื่น ปฏิบัติงานให้เป็นไปตามมาตรฐานการตรวจสอบและคำสั่งในการตรวจสอบ การบริหารงานตรวจสอบภายใน มาตรฐานรหัส 2000 จะกำหนดให้ผู้บริหารสูงสุดของหน่วยงานตรวจสอบภายใน ต้องบริหารงานตรวจสอบอย่างมีประสิทธิผล รหัส 2010 การวางแผน เป็นการวางแผนการตรวจสอบระยะยาวเชิงกลยุทธ์ ซึ่งผู้บริหารงานตรวจสอบภายในต้องวางแผนงานตามความเสี่ยง รหัส 2020 การสื่อสารและการอนุมัติ เป็นการกำหนดให้ผู้บริหารงานตรวจสอบภายใน ต้องเสนอแผนกิจกรรมการตรวจสอบต่อฝ่ายบริหารระดับสูง และคณะกรรมการการตรวจสอบเพื่ออนุมัติอย่างน้อยปีละครั้ง รหัส 2030 การบริหารทรัพยากร ผู้บริหารงานตรวจสอบภายในต้องมั่นใจว่าทรัพยากรการตรวจสอบภายในที่ได้รับเหมาะสมเพียงพอ และได้ใช้เพื่อความสำเร็จของแผนงานอย่างมีประสิทธิผล รหัส 2040 การกำหนดนโยบายและระเบียบวิธีปฏิบัติงาน นโยบายเป็นการกำหนดวัตถุประสงค์ในการปฏิบัติภาพกว้างจากฝ่ายบริหารระดับสูง ส่วนระเบียบวิธีปฏิบัติงานจะเป็นรายละเอียดวิธีปฏิบัติจากฝ่ายระดับผู้บริหารระดับรองๆ รหัส 2050 การประสานงาน ผู้บริหารงานตรวจสอบภายใน ควรแลกเปลี่ยนสารสนเทศ และประสานงานกับผู้ตรวจสอบ หรือผู้ให้บริการความเชื่อมั่นอื่น เพื่อให้ครอบคลุมกิจกรรมงานอย่างเหมาะสม และลดความซับซ้อนในการปฏิบัติงาน รหัส 2060 การรายงานต่อคณะกรรมการและผู้บริหารระดับสูง ผู้บริหารงานตรวจสอบภายใน ต้องรายงานตามงวดเวลาต่อคณะกรรมการและผู้บริหารระดับสูง เกี่ยวกับแผนงาน วัตถุประสงค์ อำนาจความรับผิดชอบ และผลการปฏิบัติงาน การประเมินและการปรับปรุงด้านคุณภาพการตรวจสอบ มาตรฐาน 1300 กำหนดให้ผู้บริหารงานตรวจสอบภายใน ต้องจัดทำแผนการให้ความเชื่อมั่น และปรับปรุงด้านคุณภาพการตรวจสอบตลอดเวลา มาตรฐาน 1311 ถึง 1312 ระบุว่า การประเมินคุณภาพจากการตรวจสอบภายใน ต้องได้รับการประเมินทั้งจากภายในและภายนอก วิธีการประเมินผลที่นิยมใช้ได้แก่ 1. การใช้แบบสอบถาม 2. การสำรวจความเห็นจากหน่วยรับการตรวจ 3. การสอบทานกระดาษทำการและรายงาน 4. การสอบทานการบริหารจัดการ และ 5. การสัมภาษณ์หรือการสำรวจความเห็นจากพนักงานตรวจสอบภายใน การใช้แบบสอบถามนะคะ อาจเป็นการประเมินตนเอง หรือการประเมินจากระดับเดียวกัน ระยะเวลาในการประเมินที่เหมาะสมนะคะ คือระหว่างการสอบทานกระดาษทำการ และการจัดทำรายงาน และไม่ควรเปิดเผยความเห็นของผู้ประเมินแต่ละบุคคลค่ะ การสำรวจความเห็นจากหน่วยรับการตรวจ จะเป็นการสำรวจความเห็นทั้งจากผู้บริหารและพนักงานหน่วยงานที่ได้รับการตรวจ ส่วนใหญ่จะประเมินในขั้นตอนสรุปผลการตรวจ โดยใช้วิธีให้ส่งกลับ และมีวิธีการให้ผู้ประเมินมั่นใจว่าความเห็นของตนจะเก็บเป็นความลับ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ซึ่งตัวอย่างในวันนี้เป็นตัวอย่างของบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดค่ะ บทบาทที่จัดทำขึ้นนะคะ เพื่อให้ผู้บริหารและพนักงานทุกระดับมีความเข้าใจเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ ขอบเขตการปฏิบัติงาน อำนาจ บทบาทหน้าที่ และความรับผิดชอบของหน่วยงานตรวจสอบภายในของบริษัท ซึ่งได้รับความเห็นชอบ และได้รับการอนุมัติโดยคณะกรรมการการตรวจสอบ และคณะกรรมการการบริษัท ซึ่งจะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ วัตถุประสงค์ของการตรวจสอบภายในนะคะ เป็นการสนับสนุนให้บริษัทมีการบริหารความเสี่ยง และการควบคุมภายในที่เพียงพอ เหมาะสมมีประสิทธิภาพ สนับสนุนการปฏิบัติงานของคณะกรรมการตรวจสอบให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมาย สร้างความเชื่อมั่นและความโปร่งใสในการดำเนินธุรกิจของบริษัทแก่สมาชิก คู่ค้า ผู้ถือหุ้น คณะกรรมการ ขอบเขตของการตรวจสอบภายในนะคะ จะเป็นการประเมินความเพียงพอและความมีประสิทธิผล ประเมินความถูกต้องเชื่อถือได้ การปฏิบัติตามหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดี การสังเกตการณ์ แนะนำหรือข้อคิดเห็น ตลอดจนแนวปฏิบัติงาน มาตรฐานการตรวจสอบภายในให้เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพตรวจสอบภายในของสมาคมผู้ตรวจสอบภายในแห่งประเทศไทย ความเป็นอิสระ หน่วยงานตรวจสอบภายในมีความเป็นอิสระ โดยผู้ตรวจสอบภายในรายงานตรงต่อหัวหน้าหน่วยงานตรวจสอบภายใน และหัวหน้าหน่วยงานตรวจสอบภายใน รายงานตรงต่อคณะกรรมการตรวจสอบภายใน อำนาจในการตรวจสอบภายใน ผู้ตรวจสอบภายในมีสิทธิที่จะขอเข้าทำการตรวจสอบทรัพย์สินและกิจกรรมต่างๆของบริษัท และมีสิทธิขอให้ผู้รับตรวจให้ข้อมูลเอกสาร คำชี้แจงในเรื่องที่ทำการตรวจสอบ การรายงานผลการตรวจสอบ หัวหน้าหน่วยงานตรวจสอบภายใน เสนอรายงานผลการตรวจสอบ และข้อเสนอแนะต่อคณะกรรมการการตรวจสอบ และส่งสำเนาให้ผู้จัดการใหญ่ สายการบังคับบัญชา หน่วยงานตรวจสอบภายในขึ้นตรงต่อคณะกรรมการตรวจสอบ คณะกรรมการตรวจสอบเป็นผู้พิจารณาและให้ความเห็นชอบในการแต่งตั้ง ถอดถอน โยกย้าย เปลี่ยนตำแหน่ง หรือการเลิกจ้าง หัวหน้าหน่วยงานตรวจสอบภายใน และนำเสนอต่อคณะกรรมการบริษัทเพื่อพิจารณาอนุมัติ หน้าที่และความรับผิดชอบของหน่วยงานตรวจสอบภายใน ผู้ตรวจสอบภายในมีหน้าที่ในการตรวจสอบตามมาตรฐานการประกอบวิชาชีพตรวจสอบภายใน ตรวจสอบ ประเมินผล และติดตามดูแลการปฏิบัติงานของหน่วยงานต่างๆ ของบริษัทให้เป็นไปตามนโยบาย ระเบียบ คำสั่ง รวมทั้งข้อกำ สรุป การบริหารกิจกรรมตรวจสอบภายในจะเป็นอิสระและเที่ยงธรรมได้ ผู้บริหารงานตรวจสอบภายในต้องสามารถเข้าถึงและสื่อสารต่อคณะกรรมการองค์การ คณะกรรมการการตรวจสอบ และฝ่ายบริหาร อย่างไรก็ตาม การบริหารและสายการบังคับบัญชาในกิจกรรมตรวจสอบภายใน ควรสนองตอบวัตถุประสงค์ของทั้งสองฝ่าย คือฝ่ายบริหาร ซึ่งรับผิดชอบการบริหารงานองค์การ และคณะกรรมการองค์การรวม คณะกรรมการการตรวจสอบ เพื่อให้มั่นใจว่าองค์การดำเนินงานอย่างมีกระบวนการกำกับดูแล การบริหารความเสี่ยง และการควบคุมภายในที่ดี ผู้บริหารงานตรวจสอบภายในต้องจัดการบริหารกิจกรรม และต้องมีแผนการให้ความเชื่อมั่นด้านคุณภาพของงานตรวจสอบภายใน ซึ่งต้องมีการประเมินผลทั้งจากภายในและภายนอก เพื่อปรับปรุงคุณภาพงานอย่างต่อเนื่อง
Just like it's snowing in the summertime. Something's different and I can't explain it. It's like I'm breathing in sunshine. It's taking over and I can't contain it. This love is changing me, it brought me to my knees. Now it's teaching me to fly.